เมืองทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ผมจะใช้ชีวิตยังไงให้อยู่รอดจากที่นี่ได้ ก็คงต้องใช้อาวุธที่ผมมีจัดการพวกมันไปก่อน ดูสิทุกคนซอมบี้เต็มไปหมดเลย ตรงถนนเนี่ย ต้องจัดการไปก่อน ก่อนที่มันจะทำร้ายเรา บอกเลยว่าเยอะมากตรงนี้ หลังจากที่ผมยิงมันเสร็จผมก็ต้องฟาร์มของ ของก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ของที่ผมฟาร์มไปเนี่ยผมจะต้องเอาไปทำเป็นอุปกรณ์ในการทำกระสุนแล้วก็ทำอาหาร กินเนื้อซอมบี้เหรอ ใช่แล้วครับผม กินเนื้อซอมบี้ อ่ะ ฟาร์มของมาก่อน ของก็ถือว่าได้น้อยแบบน้อยมากๆเลยนะ สิ่งที่ผมจะ craft ต่อไปนั่นคือที่ซ่อมรถนั่นเองครับมา เดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นี่ไงนี่ไงหนึ่งตัว เอายิงยิงว่าวโอ้โห เกือบไปแล้ว ดีนะยิงทันเมื่อกี้ อ่ะ ซ่อมรถกันต่อเลย รถที่ผมใช้ก็จะเป็นรถโรงพยาบาลนะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ก็น่าจะดีแหละ ไปครับทุกคน ได้เวลาเดินทางไปหาผู้รอดชีวิตกัน มีผู้รอดชีวิตเกิดด้านหน้า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ อ่าโอเค เลี้ยวขวา มีผู้รอดชีวิตเกิดด้านหน้า ไม่รู้ว่าจะโดนซอมบี้จัดการไปก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลงรถกันก่อน ต้องหาคนที่ถืออาวุธนี่ไงหนึ่งคน แล้วก็ตามด้วยคนนี้ยิงอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวต้องช่วยให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอเค ช่วยได้แล้ว เหมือนจะมีซอมบี้วิ่งมาด้านหลังนะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ย ยิงให้ล้มไปก่อน ยิงให้ล้มไปก่อน โอเค ร่วงนะ แต่ยังไม่ตาย จัดการไปให้ได้ก่อน โอเค ร่วงไปแล้วหนึ่ง ยิงช่วยผู้รอดชีวิตไปก่อนเลย ระหว่างที่ผมกำลังจะขึ้นรถนั่นเองก็ได้มีซอมบี้วิ่งมาหนึ่งตัว นี่ไงนี่ไง ไอตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ยิงไป ยิงไป ไม่ตายสักที เอาละทุกคน เดี๋ยวไปจากที่นี่กันดีกว่านะ ช่วยผู้รอดชีวิตได้สองคน แล้วตอนนี้ก็ได้มี airdrop เกิดอยู่ตรงด้านบนนี่เอง มาครับ เดี๋ยวต้องขับรถไปที่ airdrop กันก่อน ผู้รอดชีวิตของผมก็ยิงจังเลยเนี่ย ตอนนี้หนวกหูมากเลย ต้องไปให้ทัน airdrop แล้วจังหวะนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เฮ้ยทันไหมทันไหม อ้าวไม่ทัน เสียใจด้วยคุณมาไม่ทัน เดี๋ยวผมว่าต้องเปลี่ยนมาใช้รถคันนี้แหละ มันจะได้ขับง่ายหน่อย รถโรงพยาบาลมันก็ขับยากนะ เพราะว่ามันเป็นรถคันใหญ่ ระหว่างนี้ผมก็ต้องรอให้ airdrop มันเกิดนะ เพราะว่ามันต้องมีเกิดอีกอย่างแน่นอน ขับรถรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มีเกิดนั่นแหละ ไม่รู้ต้องใช้เวลานานหรือเปล่านะ ขับรถไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเกิด อ่ะนั่นไงเกิดเป็นที่ร้อยด้านบน มาครับทุกคน เดี๋ยวขับรถไปที่ airdrop กัน รอบนี้ต้องทัน ต้องเอาให้ได้ด้วยรอบนี้ เพราะว่าตอนนี้อาวุธก็เหลือน้อย เอาละตอนนี้ก็ได้ขับรถเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อย ต้องหาพื้นที่จอดดีๆนะ ต้องหาพื้นที่แอบด้วย ต้องไปด้านหน้า มันคงยังไม่รู้ตัวนะว่าผมมาเนี่ย อืม ต้องยิงจากระยะไกลนะ ถึงมันจะปลอดภัย เพราะว่าต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะ ยิงไกลๆไม่ได้ ตอนนี้ผมก็จัดการไปแล้วแหละสองสามตัวเนี่ย ต้องเดินเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปด้านหลังแล้ว นี่ไง นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับผม มันยังไม่รู้ตัวว่าผมมานะ เดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อน ต้องฟาร์มของจากพวกนี้ด้วย ของน่าจะดี สิ่งที่ผมต้องการก็คือกล่อง airdrop อะไร ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก ผู้รอดชีวิตนี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย เสียงดังมาก มา เดี๋ยวฟาร์มกล่อง airdrop มาก่อน ไม่รู้จะได้อะไรมาบ้างนะ ได้มาสี่ชิ้น ของก็ได้มาแค่นี้แหละทุกคน ก็ลูกซองแล้วก็ปืนกล sniper ก็ไม่ได้อะไรมามากนะ ก็ได้อยู่แค่นี้แหละ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อาวุธพวกนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะยิงปืนนี่แบบว่า โอ้โห น่ารำคาญจริง งั้นเอาเป็นว่าผมขอไล่ออกเลยแล้วกันนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง อ้าววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ทำไมตอนที่อยู่กับผมไม่ห้าวแบบนี้บ้างวะในไง โอ้โห โดนสับศอกไปดิซอมบี้ เอาเอาเสื้อขาวว่าไง เจ๊เสื้อขาว นี่ไง เรียบร้อย ไปต่อยซอมบี้เฉยเลย ถือว่าโหดเอาเรื่องนะพวกเราชีวิตเนี่ย อย่างเถื่อนเลยดูดิ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องฟาร์มของก่อนเลยที่ผมได้ยิงไว้เมื่อกี้เนี่ย มาครับทุกคน เดี๋ยวไปเอารถกันดีกว่า รถคันนี้ใช้งานไม่ได้นะ ยางแตกไปแล้วเนี่ย ใช่หรือเปล่าวะ เออโอเค น่าจะยางแตกนั่นไง ยางแตก โห นี่ล้อติดเลือดเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเอารถคันเดิมที่ผมได้ save ไว้เมื่อกี้นะ ต้องใช้รถคันนี้แหละ โอเค ขึ้นรถไปเลย ไปครับทุกคน ลุยกันต่อ เดี๋ยวผมต้องไป airdrop จุดต่อไปนะ ตอนนี้ก็มี airdrop เกิด ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที ตรงนี้เป็นอุโมงค์ผีสิงนะ ผมบอกไว้เลย ใครที่มานี่ไม่รอดอย่างแน่นอน เพราะว่าตรงนี้มันมีซอมบี้หายตัว ผมจำได้เลยตรงนี้นี่แหละ อ่า ตอนนี้ก็ได้มาถึง airdrop เป็นที่เรียบร้อย เสียงปืนนี่ยิงกันลั่นเลย กว่าจะเจอได้นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยซอมบี้หนึ่งตัวนี่ไง ยิงก่อน โอเค ล่วงไปหนึ่ง กว่าจะหาเจอได้นะ มันมา drop ตรงนี้นี่เอง อันนี้เป็นกล่องเสบียง เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน โห บอกเลยว่าเสียงปืนนี่ยิงกันดังมาก ได้ของมาสิบสองชิ้น ได้อยู่นะ อืม เอายังไงดีกับพวกนี้ดีวะเนี่ย ตอนนี้ทหารโดนจัดการไปแล้ว แต่ซอมบี้ยังอยู่นะ ซอมบี้พวกนี้ยังอยู่เลย ต้องจัดการไปก่อน ยิงเรียงตัวเลย ยิงไป เดี๋ยวมันจะมาทำร้ายเรา ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา ก็น่าจะได้เวลาที่ผมจะไปตั้งแคมป์แล้วนะ ต้องไปหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ก่อน เดี๋ยวผมต้องเอารถคันนี้ก่อนเลย โห ดูสิ น้ำมัน น้ำมันนี่เหลืออยู่แค่นิดเดียวนะ เหลือน้อยมาก ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปเอารถกันก่อนเลย รถที่ผมจะเอาก็เป็นคันนี้นี่แหละ ที่ผมได้ save ไว้เมื่อกี้ จะเอาไปรถคันอื่นไม่ได้นะ ต้องใช้เป็นรถคันนี้นี่แหละ ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์กัน ในระหว่างที่ผมขับรถก็ได้มี airdrop เกิดอีกแล้ว อยู่ด้านขวามือ เดี๋ยวต้องไปเก็บก่อน จะพลาดไม่ได้นะกล่อง airdrop เนี่ย เดี๋ยวนะ มันเกิดจุดเดิมนี่ ใช่แล้วครับผม มันเกิดจุดเดิม มันไม่คิดที่จะเปลี่ยนจุดเกิดหน่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องหาพื้นที่เข้าดีๆนะ ต้องเข้าแบบยังไง ต้องเป็น stealth อ่ะ ต้องเล่นแบบ stealth ถึงเราจะไม่โดนยิงตาย เดี๋ยวต้องหาตัวมันให้เจอนะ นี่ไง ยืนเรียงกันแบบว่าอย่างเยอะอะ ก็มีอยู่สามสี่ตัวนะ เดี๋ยวผมต้องระวังไอ้เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังไอ้ตัวถือ snipe นะ มันมีตัวถือ snipe ด้วย น่าจะหมดนะ เดี๋ยวต้องฟาร์มของมาก่อนได้มาห้าชิ้น ของที่ผมได้มาก็จะมีประมาณนี้แหละ โห ได้ อาร์ พี จี มาด้วยลูกซอง อย่างเอาอ่ะ ได้ อาร์ พี จี มาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีซอมบี้วิ่งมาหนึ่งตัว นี่ไง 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 เรียบร้อย โดนไปซะ อีกตัว มาซะแบบโอ้โหเสียงนี่อย่างดังกันเลยทีเดียวฟาร์มของไม่ได้ด้วยของเต็มหลังจากนี้ก็คงจะฟาร์มของยากขึ้นนะเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มมาเองต้องไป craft ของเพิ่มเอา มี airdrop เกิดเฉยเลย ในการเก็บ airdrop ผมก็เอาไว้แค่นี้พอนะเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่แคมป์ด้วย airdrop ก็พอแค่นี้แหละเพราะว่ามันเยอะแล้วในการฟาร์มของของผมเนี่ยเก็บไม่ได้ด้วยกระเป๋าเต็มเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปหาพื้นที่ในการตั้งเต็นท์ผมต้องกลับไปที่แคมป์เดิมก่อนนะเพื่อไป craft ของก่อน ผมรู้สึกว่าผมจะมาผิดทางนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะกลับรถกลับรถมาผิดทางมาผิดทาง มาผิดทางเฉยเลย โอเคมาถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยตอนแรกก็ไปผิดทางนะ เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูด้านหน้านะต้องเข้าทางนี้ แล้วก็ต้องล็อกประตูไว้ด้วยโอเคล็อกไว้เดี๋ยวซอมบี้มันเดินเข้า เดี๋ยวผมต้องไป craft ของกันนะของที่ผมจะ craft ก็จะเป็น อาหารก่อนที่ผมจะ craft ผมต้องมายืนข้างแคมป์ไฟแบบนี้แหละ แล้วก็ craft น้ำโอเคเต็มแล้วก็ craft อาหาร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกโจรมาพวกโจรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะผมเห็นทันถ้าผมเห็นไม่ทันเมื่อกี้ผมบอกเลยผมโดนจัดการอย่างแน่นอนมากี่ตัวเนี่ยสองตัว สองตัวทำเป็นห้าว เดี๋ยวต้องกินอาหารก่อนโอเคกินไปกินไปให้เต็ม กินเสร็จแล้วก็ไปนอนใช่แล้วครับผมต้องไปนอนตอนนี้ก็น่าจะได้เวลานอนแล้วนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมขอนอนกันก่อนนะตอนนี้สามารถนอนได้อ่าโอเคนอนไปก่อนเลยได้เวลาพักผ่อนสักที อ่าโอเคตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่นาที เดี๋ยวผมว่าผมจะไปสำรวจตรงสนามบินนะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไปหาเครื่องบินด้วย ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะเครื่องบินเอาละออกเดินทางกันต่อเลยเดินทางไปที่สนามบินตอนนี้น้ำมันรถก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะ อ่าโอเคตอนนี้ก็ได้มาถึงทางเข้าสนามบินเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปหาทางเข้ากันก่อนเลยทางเข้าก็อยู่ด้านหน้านี่เอง ไม่รู้ต้องใช้วิธีพิสดารหรือเปล่านะ อ่าโอเคไม่ต้องใช้วิธีพิสดารนะก็คือต้องเหินเข้านั่นแหละ ถ้ามันไม่เปิดประตูให้ผมเข้าผมก็ต้องเหินเข้านะแต่นี่มันเปิดให้เฉยเลย มาดูกันว่าโรงจอดเครื่องบินเออไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรเลยโรงเก็บเครื่องบินโรงแรกเนี่ยโหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีซอมบี้มาแล้วหนึ่งตัวโหเป็นฝูงเลยนี่หว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มีซอมบี้เป็นฝูงเลย ตรงนี้มีเครื่องบินลำใหญ่ผมเดานะว่าขี่ไม่ได้ใช่แล้วครับผมเครื่องบินลำนี้ขี่ไม่ได้ แล้วด้านหน้าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะ เดี๋ยวผมต้องเข้าตรงนี้ดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างชนประตูเข้าเลย เป็นการบุกรุกพื้นที่นะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกที่นี่มีแต่ซอมบี้ ด้านหน้าตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้หนึ่งตัว ถือว่ายังน้อยนะที่มีซอมบี้หนึ่งตัวเนี่ยสองตัวนี่หว่า มีแค่นี้แหละไม่เยอะเท่าไหร่สามตัวโอเคด้านหลังด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนแรกเห็นแค่สามตัวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อย่างเยอะอะตอนนี้ โอ้เยอะเกิน งั้นเอาเป็นว่าผมขอเดินถอยแล้วกันนะ ไม่ขอยิงแล้วกัน เสียเวลา ที่ผมไม่ยิงก็ไม่ใช่ว่ามันเสียเวลาหรอก ก็คือผมยิงไปแล้วผมก็ไม่สามารถฟาร์มของได้ด้วยไง กระเป๋ามันเต็ม ผมว่าตอนนี้มันก็น่าจะไม่เต็มหรอก เฮ้ยเดี๋ยว ประตูมาได้ไงเนี่ย จำได้ผมชนไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ดูดิทุกคน ซอมบี้ ตรงนี้ยังเยอะ เอาเอาเอามีวิ่งหนึ่งตัวแล้ว ลองคิดสภาพดูถ้าผมลงไปจะเป็นยังไงวะเนี่ย บอกเลยไม่เหลือ แล้วลงจอดเครื่องบินตรงนี้ เอาไม่มีอะไรเลย เป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีเครื่องบินจอด แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ปิดประตูไว้เข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเลย เป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีเครื่องบินจอด ตรงนี้ก็ปิดประตูไว้ เสียดายนะไม่มีเครื่องบินเนี่ย ขอแวะลงมาตรงนี้สักหน่อยนะ วิวมันสวยดี คือตรงนี้วิวมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวต้องขึ้นบนหลังคารถก่อน แล้วก็ไปดูวิว วิวอะดีอยู่นะ แต่มันมีซอมบี้มาก่อกวนที่แหละ เสียวิวกันหมดเลยตรงนี้เนี่ย เสียบรรยากาศสิ มีซอมบี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าไปจากที่นี่ดีกว่านะ อยู่ที่นี่นี่ไม่ปลอดภัยซะเลย ซอมบี้อย่างเยอะอะ ดูดิ เยอะจริง ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ตัวอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปจากที่นี่ต้องปิดไฟหน้ารถไว้ด้วย เดี๋ยวมันเปลืองแบตนั่นเอง ก็มีแบตด้วยนะ โอ้ ตรงนี้ยังเยอะเลยซอมบี้เนี่ย ตรงนี้สามารถออกได้ อ่าโอเค ตรงนี้สามารถออกได้นี่หว่า อ่า เดี๋ยวชนชนชนอะไรวะเนี่ย ทำไมผมไม่เข้าตั้งแต่ตอนแรกว่าตรงนี้เนี่ย เข้าง่ายจะตาย มาครับทุกคน เดี๋ยวจุดต่อไปผมก็จะไปพื้นที่ด้านข้างฝั่งนี้กัน ก็จะเป็นท่าเรือนะ เดี๋ยวต้องไปตรงนี้นี่แหละ ก่อนที่ผมจะไป เดี๋ยวผมว่าผมต้องแวะกลับไปที่แคมป์ก่อนนะ ยังไม่ได้ไปตั้งแคมป์เลย ยังไม่ได้ไปตั้งแคมป์ใหม่นะ อันนี้ก็ยังเป็นแคมป์เก่าอยู่ ต้องไป craft ของกันก่อน ต้องไป craft กระสุนปืนนะตอนนี้ มาทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยชน เอา เรียบร้อย รั้วพังกันเลยทีเดียว จะมีซอมบี้เข้าหรือเปล่าเนี่ย กระสุนที่ผมจะ craft ก็จะเป็น เอ่อ กระสุนปืนพก แล้วก็ลูกซอง Assault Rifle snipe มา เดี๋ยวเริ่ม craft กันเลย ก็ต้อง craft กระสุนปืนพกกันก่อน โอเค craft ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า แล้วก็ Assault Rifle Sniper ตอนนี้ของ craft ก็ได้หมดเป็นเรียบร้อยนะ แบบนี้คือของหมด ก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปเดี๋ยวผมต้องมาทำรั้วก่อน ทำรั้วปิดตรงนี้ไว้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาเอาเอาพวกโจร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาโดยที่ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ย โอเค ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้ ในในในล่วงไปซะ ล่วงไปซะ โอเค เดี๋ยวมาทำกันต่อเลย วางไปสองแผ่น สามแผ่นหุยเดี๋ยวทำไมหมุนแบบนี้เนี่ย สี่แผ่น แผ่นที่ห้า ตอนนี้เลือดไม่เต็ม เดี๋ยวผมต้องใช้ผ้าเบนเดจก่อน ตอนนี้มีสิบแผ่น โอเค ใช้ไปเกาะเต็ม เลือดเต็ม เดี๋ยวขับรถไปที่ท่าเรือกันต่อเลย ต้องไปสำรวจที่ท่าเรือด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะอยู่ด้านหน้า ต้องขับรถซิกแซกกันหน่อยนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นทางแบบว่าซิกแซกมากเลย ต้องขับดีๆ เดี๋ยวลงคลอง ซอมบี้มีเยอะเลยด้านหน้าเนี่ยโหยังเยอะ ทางเข้าก็จะเป็นสะพานเขียวแบบนี้นะ นี่แหละคือทางเข้าแล้วก็ทางออก ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ด้านหน้านี่เอง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีพวกโจรมานะ รถบรรทุกด้านหน้านี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องลองขึ้นก่อน อืม มันก็เป็นรถบรรทุกธรรมดานี่แหละ แต่ผมไม่เคยเห็นนะ แบบนี้ถือว่าเท่เลย เป็นรถคันเล็กดี แบบว่าเล็กมากเลย ผมไม่เคยขับเลยเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย เป็นรถบรรทุกที่แบบว่าเล็กมากเลย แล้วก็แปลกด้วย เออ งั้นเอาเป็นว่าจอดไว้ที่เดิมแล้วกันนะ ตอนนี้พวกโจรก็ยิงกันแบบว่าสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว ยิงกันกับใครไม่รู้ตอนนี้ ไปครับทุกคนลงดีกว่า ตอนนี้มีซอมบี้เดินมาด้านหน้าหลายตัวเลย เดี๋ยวก่อนที่ผมจะจัดการพวกโจรเดี๋ยวผมว่าต้อง craft ที่ใส่เก็บเสียงกันก่อน ตอนนี้ผมสามารถ craft ได้เลยหรือยัง อ่า ที่เก็บเสียงตอนนี้ผมไม่สามารถ craft ได้ ก็คงต้องไปฟาร์มซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะหาของเนี่ย วิ่งมาซะน่ากลัวกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ ซ้ำไปตัวนี้เนี่ย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต้องฟาร์มของด้วยนะ ที่ผมยิงไว้เนี่ย ตอนนี้ผมต้องใช้ snipe สับยิงแบบนี้ เรียบร้อยซ้ำซ้ำโอเค ตอนนี้พวกโจรก็หมดแล้วนะ เหลือแค่ซอมบี้นี่แหละ เดี๋ยวผมต้องไปจากที่นี่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าซอมบี้มันจะเดินเข้ามาหาผมเรื่อยๆแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวต้องขับรถไปด้านหน้าฝั่งนี้นะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นพื้นที่โล่งๆ บรรยากาศดีนะเนี่ย แบบนี้เนี่ยหมอกลงนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะมีซอมบี้ยืนเรียงกัน สามสี่ ตัว ไม่ขอยุ่งกับมันละกัน ปล่อยให้มันยืนตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมต้องแวะไปด้านซ้ายมือตรงนี้กันนะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เป็นทางตันด้วย ทางตันแต่ซอมบี้ตรงนี้โคตรเยอะเลยอ่ะ ดูดิ เยอะจริงตรงนี้ จะออกได้หรือเปล่าวะ ต้องออกได้แน่นอน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวัง ต้องระวัง โอ้ดูดิทุกคน ตอนที่ผมขับมาเมื่อกี้ไม่เยอะขนาดนี้นี่ ตอนนี้มันเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องใช้ อาร์ พี จี ยิงแบบนี้ ยิงไปให้แหลกครับผม มีเยอะกระสุนมีเยอะ ร่างกระจายกันเลยทีเดียว โอ้บอกเลยว่าโหดจริง ถ้ามี อาร์ พี จี ใช้แบบนี้เนี่ย ตอนนี้ยิงไปโห เหลือ สิบเอ็ด นัดสุดท้าย สิบ นัดสุดท้าย ต้องขอยิงไปเรื่อยนะ ตอนนี้คือยิงมันมากเลย โหยังมันอ่ะ ไปเลยครับผม ยิงจนกว่าจะหมดอ่ะ ไม่หมดไม่เลิก โอ้โห ระเบิดดักหน้ากันเลยทีเดียว เจ๊ง ไม่ไง โหยังโหดเลยอ่ะ อันนี้คือไม่หมดไม่เลิก ต้องยิงแบบว่าให้แหลกจริงๆอ่ะ ผมว่ายิงแบบนี้ไม่รอดอย่างแน่นอนซอมบี้เนี่ย หมดนะ โดนไปซะขนาดนี้ไม่หมดก็คงแปลกเอาจริงๆ โดนแบบว่าเละมากเลย โหดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังมีตัวรอดอีกเหรอ หนึ่งตัว อย่างนี้ต้องใช้ปืนพกปิดท้ายครับผม แป๊ะเข้าหัว เรียบร้อย ปืนพกปิดท้าย น่าจะตัวสุดท้ายนะ ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ ตอนนี้ผมต้องไปหาพื้นที่ปลอดภัยเพื่อกินอาหารก่อน ดูสิ ความกระหายน้ำของผมมันลดไปหมดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอกินก่อน ตอนนี้ผมคาบมาเยอะ เดี๋ยวกินไปเลย กระหายน้ำคือบอกเลยว่าสุดๆ แต่อาหารไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะเต็มนะ stamina เต็ม อาหารเต็ม น้ำเต็ม มาครับทุกคน พร้อมบวกกับซอมบี้แล้ว ตรงนี้น่าจะมีซอมบี้เยอะนะ จุดที่ผมผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยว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 เอาล่วงล่วงล่วง เดี๋ยว อยู่ดีๆก็ล่วงเฉยเลย เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นก่อน มีทางขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอ่อ ทางขึ้น ทางขึ้น ทางขึ้นไม่น่าจะมีนะ โอเค เจอทางขึ้นแล้ว นึกว่าจะไม่มีทางขึ้น ถ้าไม่มีทางขึ้นนี่บอกเลยว่าแย่มากๆเลย ตกลงไปแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปหาซอมบี้ก่อน เอาแล้วไง เอาแล้วไง เริ่มรู้สึกว่าจะโดนไล่ล่าแล้วตอนนี้ หลายตัวเลย หลายตัวเลยด้านหลังเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง อย่างนี้ต้องจัดการซะก่อน ปัง โอ้ย เอาวะ เอาวะ ตัวนี้วิ่งตาม ตัวนี้วิ่งตาม อย่างนี้ต้องหันไปสวน ไม่ไง โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ตรงนี้บอกเลยว่าเยอะจริงๆ งั้นเอาเป็นว่าผมขอยิงพวกมันไปก่อนนะ ยิงปืนโดยที่ไม่ใส่เก็บเสียงมันก็จะอันตรายหน่อยๆนะ เพราะว่ามันจะมีซอมบี้วิ่ง มันมีแน่นอนแหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่วิ่งไง ตัวสุดท้าย โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวโดน โดน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ซอมบี้ก็มา ไอ้พวกโจรก็มาอีกทีนี้ โอ้โห เดี๋ยวต้องจัดการไปก่อน จัดการไปก่อน โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฟาดผิด ฟาดผิด ทั้งโจรทั้งซอมบี้เลยตอนนี้เนี่ย ต้องจัดการพวกมันไปก่อนนะ ต้องตัวใดตัวหนึ่งก่อนเลย โอเค หมดครับผม เดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อนเลย ยิงเสร็จก็ต้องฟาร์ม ตอนนี้ก็สามารถฟาร์มของได้นะ กระเป๋ามันโล่งนั่นแหละ ที่ผมเอาไป craft barrier แหละ มันก็เลยโล่งเนี่ย craft ของออกจากตัวให้หมดไง ก็เลยฟาร์มได้ ฟาร์มไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่พอสมควร อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการฟาร์มของ เดี๋ยว สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนั่นคือ ที่เก็บเสียง อ่าโอเค ใส่ไป เสียงปืนมันก็จะเปลี่ยนไปนะ มันก็จะประมาณนี้แหละ เสียงมันก็จะนุ่มขึ้น ไปครับทุกคน เดี๋ยวออกจากที่นี่กันดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่ารถจะยางแตก อ่ะเรียบร้อยครับผม รถยางแตกไปหนึ่งข้างแล้ว อ่าเดฟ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  ออกทางเดิม สะพานเขียวเหมือนเดิม เข้าทางไหนก็ออกทางนั้น เพราะว่ามีทางออกทางเดียวนะ หรือมีหลายทางผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ดีกว่า ผมรู้แล้วผมมีตั้งแคมป์ตรงไหน ก็ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะ เข้าไปที่บ้านของ ซี เจ ไม่เหมือนบ้าน ซี เจ เลยอ่ะ มันดูแบบว่ายังไง ไม่เหมือนเดิมเลย สภาพรถตอนนี้ก็ดูแย่มาก ยางแตกไปหนึ่งข้าง เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ในการจอดก่อน งั้นก็จอดตรงนี้แหละ แล้วก็ต้องขึ้นไปบนหลังคานะ ไปหาพื้นที่ในการตั้งเต็นท์ งั้นเอาเป็นว่าตั้งเต็นท์ตรงนี้เลย โอเค วางไป แล้วก็แคมป์ไฟวางไปตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องเดินสำรวจตรงนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง มีซอมบี้เสื้อม่วงหนึ่งตัว แก๊งม่วงก็มายึดนะ อยู่แทนแก๊งเขียวเนี่ย เดี๋ยวผมต้องสำรวจแถวบริเวณนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้มาเกิดอีกหรือเปล่า ก็น่าจะไม่มีแล้วแหละ ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งเลยไม่มีอะไรมาเกิด ไม่มีซากรถแล้วก็ไม่มีซอมบี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะปลอดภัยแหละ เดินดูก่อนแถวๆบริเวณนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพวกโจรมามีพวกโจรมา เอาเอายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยไม่ไงไม่ไงขอใช้ skill แล้วกันโอ้โหมาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ย หมดไหม น่าจะหมดนะโอเคหมดมาโดยที่ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ยโห อย่างเอาอย่างเอาเหยียบคันเร่งมาเต็มที่เลยอ่ะไม่เบรกเลย ทั้งสภาพรถทั้งสภาพคนนี่ดูแย่ไม่แพ้กันเลยนะเนี่ยแล้วเสื้อผมไปติดเลือดอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นเลือดของซอมบี้นะใช่แล้วครับน่าจะเป็นเลือดของซอมบี้ไม่ใช่เลือดผมอย่างแน่นอน สกปรกมากเลยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะได้เวลานอนแล้วนะเดี๋ยวผมต้องนอนก่อนเอาตอนนี้ไม่สามารถนอนได้ เดี๋ยวผมต้องลงไปดูแล้วโอ้โหเสียง อย่างน่ากลัวเลยอ่ะเสียงซอมบี้แบบนี้เหมือนมันจะอ้วกด้วยนะ ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ไงนี่ไง เหมือนมันมีเสียงด้วยนะมันเป็นเสียงดนตรีอ่ะบอกเลยว่าน่ากลัวมาก ไอตัวนี้แหละที่มันทำเสียงเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ก็น่าจะได้เวลานอนแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อนหนึ่งทุ่มแล้วตอนนี้ นอนได้หรือยังนอนได้หรือยัง นอนได้แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วเหนื่อยมาทั้งวัน เอาตื่นมาก็ฝนตกทีไรงั้นก็ขอ นอนอีกครั้งนะถ้ามันฝนตกแบบนี้ แต่บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าดีเลยนะฝนตกเนี่ย ทั้งฝนทั้งมีซอมบี้บอกเลยว่าลงไปยังไงก็คือไม่รอดนะเดี๋ยวมันก็จะเกิดมาแหละซอมบี้เนี่ยงั้นเอาเป็นว่าผมขอนอนอีกครั้งเดี๋ยวนอนให้มันเช้าก่อน รอบนี้ก็น่าจะหายฝนแล้วนะใช่แล้วครับทุกคนรอบนี้หายฝนแต่หมอกลงนิดหน่อยซอมบี้ก็ไม่น่าจะมีนะด้านหน้าเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเกิดแล้วแหละหรือมันอาจจะเกิดแต่มันไม่เกิดตอนนี้ไงถ้าผมลงไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดเองเป็นยังไงบ้างครับทุกคนคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาละทุกคนสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม